เดี๋ยวผมจะตีไกลๆเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเข้าไปใกล้เนี่ยครับ ผมกลัวมันจะเป็นเงาครับแล้วก็ครับ ปลามันจะตื่นมันเห็นเงาคนครับ นี่เลยจัดเลย ไกลๆแล้วน่าจะประมาณสัก30 เมตรได้ครับตรงนี้ แต่ว่าผมว่าน่าจะ30 กว่านะครับ อยู่ปะ ลองวัดนะครับ อยู่ กัดแบบจุ๊บๆครับ โอ้ โอ้ กัดเล็กๆนะครับแต่ว่าไซส์ใหญ่เลย ไซส์สวยเลยนะครับ ไม้แรกกัดเลยนะครับ นี่ กัด เราตอนไล่สายนะคือผมเห็นว่ามันตึงไงผมก็เลยวัดนะครับ เรียบร้อยนะครับเป็นแต้ม นี่ครับเม่นแคระนะครับ วัดติดง่ายๆครับลองดูนะครับ กัดรถคันวัดนะครับเรียบร้อยครับผม สะกิดเป็นติดของมันต้องมีครับผมกับร่องเล็กๆนะครับไว้ใจได้ครับผม คือเหยื่อตัวนั้นลุยได้ทุกหมายด้วยแล้วก็อีกอย่างคือ มีการสวะในตัวนะครับ ลุยได้ดีมากไม่ยางแคะนะครับ ก็ใครยังไม่ลองก็ฝากให้ลองครับคือ เป็นเหยื่อที่แบบยังไงอะ ควบคุมครับก็ ลุยได้ทุกหมายแล้วก็อีกอย่างคือ เน้นการสวะครับ เน้นจะมีร่องการสวะแล้วก็วัดปลาติดง่ายด้วย เม่นยางแคะของน้าบอลนะครับ มันต้องลองครับผมสุดยอด โอเคครับผมก็ จัดมา1ตัวแล้วนะครับผมเฮ้ยนะยังมีขึ้นน้ำอยู่นะครับ ไปเลย เหยื่ออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ นู่น ตีไปตั้งไกล เหยื่อขึ้นบกนะครับ พยายามตีแล้ว เหมือนเดิม อุตส่าห์ตีเผื่อล้มนะครับก็ยังไม่ไปไหนเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าตีใกล้ๆก่อนก็ดีนะครับบางทีปลามันกัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราลากมาปลามันได้ไม่ตื่นนะครับ ปลาไกลๆครับ กัดอีกแล้ว กัดอีกแล้วส่งไม่นานนะครับพอรู้ว่าอยู่ซัดเลย โอ้โห body ขึ้นมั้งบนนู้น อ้วนอีกแล้วครับผม สกิดเป็นติด นี่ อ้วนตามเลยนะครับ แป๊บนึงครับผมดิ้นอยู่ได้จะดิ้นทำไมอ่ะดูดินี่ body ขึ้นมานะครับ ก็เนี่ยครับ grip ต้องเล็กๆหน่อยนะครับเบอร์0เบอร์1ครับ ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวปากมันจะฉีกนะครับกับเม่นแคระนะครับเนี่ย อ้วนตับเลยครับกับหมายข้างทางตัวที่2ของร่องนี้นะครับก็ คือการตีย้ำก็ดีนะครับเพราะว่าบางทีมันมีปลามีหลายตัว ค่อยๆล่ากนะครับเดี๋ยวมันขึ้นมากัดเองกับเม่นแคระนะครับ ใช้ง่ายใช้ดีครับผมต้องลองครับผม สุดยอด